สวัสดีเจ้า วันนี้อินทาสแมวปามาดูหอยขม ดูหอยจูบ ก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลก์ กดซับสไครบ์ ยำเด้อเจ้าเด้อ สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยเจ้า หอยจูบหรือว่าหอยขมอะ หอยเกล็ดแดงนี่กะ ก็ได้ หอยมันแอ่นน้อยแอ่นใหญ่ แต่ตี้คัดแล้วลูกใหญ่ๆ บิ๊กๆ เลยเจ้า เปิ้นไปขายกาดกิโล 20 เด้อ ใผสนใจ๋ไปตวยหาเปิ้นเลย กาดกิโล 20
กาดนิคม
กาดนิคม กาดโรงเรียนกิ่วลมอะ คัดไส้ออกก่อน
สหกรณ์นิคม ตั๋วเล็กมันไปป่อย ป่อยซะ เอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงเนี่ยเขาว่าเขาจะดี ไม่ได้เลี้ยง
เลี้ยงในนี่ก็ได้เหรอ
เออ มันทราบไหมไม่รู้
นั่นนี่ตี้ดักกุ้ง แป๋งตี้ดักกุ้งไว้พร้อม
ตี้ดัก
ตี้ดักกุ้ง
มีเอาหั้น ตี้ห้วยแม่สะกำตี้นี่ เพราะว่าให้เป๋นคู่ เป๋นกุ้ง เป๋น
ต้มถั่วดิน
น้ำแห้งละมันนะ
ต้มถั่วไปขาย นี่ ต้มถั่วดินไปขาย ขายกาด วันนี้วันพฤหัส วันจันทร์กะ บ่ใจ้วันพฤหัสแล้ว วันนี้วันจันทร์ ขายกาดจันทร์ กาดกิ่วลม กาดบ้านใหม่กิโล 20 นี่ปะต้มแล้ว ลองแกะดู โอ้ เม็ดขาวอ่อนจ๋นเลย จะจิ้มเขาก่อน ต้มหมากแอะหมากเมาะเนี่ย มันเด้ ลำลำ นี่ แล้วก็ต้มเดือดปุดๆ เลย ไอ้ถั่วดินเมียงนี่ลำเนาะ
มันมีจัมโบ้ จัมโบ้ 190 อะ อันนี้ 180 อันนี้ได้ ได้ต่อ
อันนี้เป๋นถุง 180 นี่กับนี่ 180 บาท แปงอะละ ดูถั่วปี๋นี้เนาะ ตึงถั่วตึงหอมด้วยแปง เจ้า นาป้อก๊า <laughs> เดี๋ยวมาผ่อป๋าสะเด็ด ป๋าสะเด็ดตี้เฮาจะขอของเปิ้นนะ ขอไปแก๋งได้เนี่ย ใต้ต้นมะขามเจ้า ใบมันร่วง นี่ดูป๋าสะเด็ด ป๋าสะเด็ด หรือว่าป๋าหมอเทศเจ้า ดู ตั๋วใหญ่อยู่ เขาไปตอดแหมาได้ ตั๋วใหญ่ๆ เลย แก๋งผักก้อนก้อมเจ้า เปิ้นก๋ายเปิ้นถามว่าเนี่ยหยังกิ๋น <laughs> แก๋งผักก้อนก้อม นี่เฮาลองเปิดผ่อเนาะ มันตั๋วใหญ่อยู่ นี่เจ้า ป๋าหลิมเฮาลองเปิดผ่อเนาะ ต๋ายก็บ่ต๋าย โอ้ บ่ต๋ายเตี้ย เดี๋ยวเปิดแต๊ๆ เขาละ อู้ ตั๋วใหญ่ดู นี่เขาไปตอดแหมาได้ นี่เปิ้นจะไปขายกาดนะเจ้า ตั๋วใหญ่มากเลยอะเนาะ ป๋าหลิมหรือว่าป๋าช่อน ตั๋วนี้ปู๊นน่ะประมาณ 8 ขีด โลบ่เถิงก็ ตั๋วใหญ่ๆ ต๋ายเตี้ยลุง ตั๋วใหญ่ๆ มันจะไปขายกาด เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ตั๋วน้อยๆ ก็จะไปป่อยเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ เดี๋ยวไปป่อยสระ อั้นก็ขอจบคลิปเต้าอี้ก่อนเน่อเจ้าเน่อ ขอบคุณทุกก๋ำลังใจ๋เจ้า ขอบคุณเจ้า หวัดดีเจ้า